สวัสดีครับรายการสุสาปดากับ VOA มาพบก,กันเช่นเคยนะครับเราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่14่ธันวาคมพุทธศักราช2567้าเตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุธิฉายาร่วมการดำเนินรายการนะครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้รัสเซียโจมตีใหญ่ยูเครนซ้ำแผลระบบให้บริการไฟฟ้า และชาวซีเรียเข้าดูบ้านพักฤดูร้อนของอาซารหลังการโค่นล้มอำนาจสหรัฐจีนต่อสัญญาร่วมมือกันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีก5ปีข้างหน้าแล้วตำรวจอเมริกันเผยแมนจิอนี่ไม่ได้ทำประกันกับบริษัทที่ CEO ถูกสังหารในครึ่งหลังของรายการนะครับเท l ล,ลสวิฟต์จัดใหญ่ตบโบนัสทีมงานคอนเสิร์ตร่วม 197ล้านดอลลาร์และจะไปปิดท้ายรายการวันนี้รู้จักเจ้าจุนจุนหมีน้อยดังสะเทือนโลกโซเชียลทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA วันนี้ครับครับและเริ่มต้นรายการสุดสัปดาห์วันนี้ด้วยเรื่องราว ความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนะครับล่าสุดมีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับผู้ชมรับเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของรัสเซียที่มีเป้าหมายในยูเครนนะครับโดยจรวดนำวิธีและขีปรบรวุธ93ลูกและโดรนกว่า200ลำสร้างความเสียหายให้กับระบบไฟฟ้าตามการรายงานของ AP ครับ ประธานาธิบดีวลดิเมียซเลนสกีแห่งยูเครนระบุว่าเป็นการจู่โจมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งต่ออุตสาหกรรมพลังงานของประเทศโดยกองทัพยูเครนนั้นสามารถสกัดจรวดได้81ลูกรวมถึงคีปพนาวพุธ11ลูกที่โดนเครื่องบิน F-16 ที่ได้รับจากพันธมิตรตะวันตกในช่วงปีที่ผ่านมานี้ยิงตกครับโดยผู้นำยูเครนระบุในเทเลกราเมเรียกร้องให้นา,นาชาตินั้นแสดงท่าทีที่รุนแรงต่อการโจมตีของรัเสเซียครั้งนี้ ชะตากรรมของอยูเครนย,ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนหลังว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศจะยุติสงครามอย่างรวดเร็วจนนำไปสู่คำถามว่าผู้ให้การสนับสนุนใหญ่อย่างรัฐบาลวอชิงตันนั้นจะยังสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟต่อไปหรือไม่ในรัฐบาลหน้าและที่กรุงมอสโกรกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ากองทัพทำการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนไปยังพื้นที่ด้านพลังงานและเชื้อเพลิงที่มีความสำคัญยิ่งยวดที่ทำให้อุตสาหกรรม ทางทหารนั้นสามารถดําเนินการได้ในยูเครนทางกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลมอสโกกล่าว้วยครับว่าการโจมตีในวันศุกร์คือการตอบโต้ที่ยูเครนย,ยิงจรวดพิสัยไกล ata cms ของสหรัฐใส่ฐานทัพอากาศของรัสเซียเมื่อวันพุธเมื่อวันพฤหัสบ,บดีที่ผ่านมาครับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์ระบุว่าไม่เห็นด้วยที่ยูเครนนั้นใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซีย และสืบเนื่องกันในวันต่อมาโคโซกรัฐบาลรัสเซียดิมิทรีเพสคอฟระบุว่าจุดยืนของทรัมป์นั้นพ้องกับจุดยืนของเรานั่นคือในประโยคคำพูดนะครับซึ่งถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ตรงกับรัสเซียในการมองหาสาเหตุว่าเหตุใดสงครามครั้งนี้ถึงยกระดับขึ้นสถานทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟระบุว่าการโจมตีในวันศุกร์ยังมุ่งเป้าไปที่โครงข่ายการขนส่งและเป้าหมายสําคัญอื่นๆท่าในยูเครนนะครับ ทางด้านบริษัทเอกชน DTEK ที่เป็นผู้ให้บริการพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในยูเครนระบุว่าการโจมตีนั้นสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับโรงไฟฟ้าหลายแห่งของบริษัทที่ผ่านมารัสเซยียพยายามทำลายระบบไฟฟ้าของอยูเครนมาแล้วหลายครั้งเพื่อบรนทอนทั้งการผลิตอาวุธของคู่สงครามและบั่นทอนจิตใจของพลเรือนที่ต้องอยู่แบบไม่มีแสงสว่างไม่มีน้ำประปาและระบบทำความร้อน โดยการโจมตีขนาดใหญ่แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นเมื่อ28พฤศจิกายนด้วยขีปนาวุธและโดรนรวมกันราว200หน่วยทําให้หลายล้านครัวเรือนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้จนกระทั่งทีมฉุกเฉินสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาและเชื่อมต่อไฟฟ้าได้อีกครัครบโดยสงครามที่กําลังเข้าสู่ปีที่3นั้นได้ทําลายโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าของยูเครนไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งและทําให้ปัญหาไฟฟ้าดับนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นการทั่วไป พันธมิตรตะวันตกของยูเครนพยายามช่วยเหลือด้วยการมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อคุ้มครองโครงสร้างพื้นฐานแต่วารเซียเองก็แก้ปัญหาด้วยการใช้โดรนและขีปนาวุธคราวและจํานวนมากเพื่อให้ระบบป้องกันนั้นไม่สามารถรับมือได้ทันครับคุณพลครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะก็เกิดขึ้นในช่วงฤดูนหนาวนะฮะซึ่ง การที่ประชาชนจำนวนนับล้านไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของยุทธศาสตร์การบีบคั้นกดดันนะครับของฝ่ายตรงข้ามนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยูเครนและแน่นอนว่าเราจะนำความคืบหน้ามานำเสนอนะครับโดยพางยิ่งช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลสหรัฐจากไบเดนมาที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นแน่นอนว่า จะต้องมีคนหลายคนนะครับอยากรู้ว่าต่อไปในความขัดแย้งจะมีรูปแบบหน้าตาอย่างใดและจะจบลงอย่างไรนะครับติดตามได้จาก VOA แล้วตอนนี้ถ้าใครฟังอยู่นะครับเชิญชวนให้มาดูไลฟ์ของเราที่ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ v ิ t เอไทยคอนะครับเอาละครับอีกข่าวหนึ่งคุณยมยุทธเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านอำนาจเหมือนกันแต่ว่าเป็นการค้นลมมาจากการค่นลมนะคือในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะะ กลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียนได้โค่นอำนาจธนาธิปดิประชาอาสาซึ่งเป็นครอบครัวที่ครองอำนาจมา50กว่าปีนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เราเคยเห็นย้อนในประวัติศาสตร์นะอ่าสแตมฮุเซนเมื่อถูกลถูกลงจากอำนาจหรือว่ากาดาฟีเนี่ยบ้านพักที่อยู่อาศัยของเขาต่างๆในประชาชนก็บุกเข้าไป ทำลายแล้วก็ขโมยของอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวอาซาร์แห่งซีเรียนะครับหลังจากที่ครอบครัวนี้ถูกโค่นอํานาจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบ้านพักตากอากาศริมชายฝั่งทะเลข,ของครอบครัวอาซาร์นะก็ถูกประชาชนนั้นเข้าไปนะครับมีทั้งเข้าไปสํารวจแล้วก็เข้าไปรื้อทําลายนะครับบ้านพักแห่งนี้ของตระกูลอาซารนั้น มีคนเข้าไปดูเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยครองอํานาจมาถึง54ปีคุณผู้ชมโดยหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนักปั่นจักรยานชาวซีเรียบาเซลซูฟีนะครับขี่จักรยานมา40กิโลเนะเพื่อมาดูสถานที่แห่งนี้จากเมืองลาตะเกียหลังจากที่กลุ่มต่อต้านนั้นโค่นล้มอํานาจการปกครองของครอบครัวอาซาซึ่งเป็นการปกครองที่โหดเหี้ยมนะครับโดย ครั้งสุดท้ายนี้ก็คือนําโดยบัชอาอาอาซาดนะครับซูฟีวัยห้ปีที่บอกว่าเป็นนักปั่นจักรยานนั้นนะครบ,บอกว่าเรารู้สึกได้ถึงเสรีภาพในการมาที่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมขณะเดียวกันเขาก็ได้ใช้โทรศัพท์นั้นเก็บภาพวิวทะเลนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับสิ่งของที่เป็นของตระกูลนี้ถูกทําลายรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับของถูกทําลายหรือไม่ก็ของมีค่าถูกขโมยไป โดยผู้คนต้องการที่จะลบร่องรอยของประชาอาวอาาสาดออกจากประวัติศาสตร์ของซีเรียน,นะครับส่วนบ้านพักแห่งนี้ที่เมืองเบิร์ชอิสลามนั้นก็ตกเป็นเป้าเช่นกันนะครับกลุ่มบ้านรีสอร์ทของตระกูลอา,าสาดมีลักษณะเป็นวิลล่าสีขาวนะครับมีระเบียงมองออกไปจะเห็นวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมด้วยใช้หาดส่วนตัวนะครับแต่ถ้ามาดูสภาพในปัจจุบันทางไลฟ์สตรีมของเราเนี่ยจะเห็นว่า นอกจากจะร้างแล้วเนี่ยยังมีความเสียหายเต็มไปหมดด้วยนะครับสภาพว่างเปล่านะครับแล้วก็ถูกทําลายของถูกขโมยกระจกหน้าต่างแตกนะครับส่วนเศษแก้วก็แตกกระจกระจายตามพื้นนะครับห้องน้ําดวงไฟห้องอาบน้ําต่างๆล้วนถูกทุบทํำลายทั้งสิน้นซูฟีซึ่งเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติเลยนะครับของซีเรียกล่าวกับรอยเตอร์ว่าผมไม่เชื่อสายตา พวกเขาได้สร,สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยเห็นนักปั่จักรยานผู้นี้กล่าวว่าอยากจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นของประชาชนและไม่ควรถูกนำไปยกให้ประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับในช่วงการก่อสร้างรีสอร์ทแห่งนี้50ปีก่อนชาวพ้าาซีเรียที่เป็นเชื้อสายเติร์กอยู่บริเวณนั้นแต่ว่าถูกขับไล่ออกจากพื้นที่นะครับไซยิดไบเยรี นักรบผู้หนึ่งจากกลุ่มฟีซีเรีย a อาร์มีออฟทูร์กมาดูบ้านของตระกูลอาซาดในสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับเขาบอกว่าทุกอย่างที่ตระกูลนี้ทำเนี่ยทำมาด้วยเงินของประชาชนแล้ว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นส่วนต้นมากอกมาก่อนนะครับเปยรีบอกด้วยว่าต้องการให้รัฐบาลใหม่คืนที่ดินตรงนี้ให้กับกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของดังเดิมนะครับ เขากล่าวว่าอาซาดนั้นเอาของมีค่าออกจากวิลล่าแห่งนี้ไปด้วยการนําใส่เรือเล็กหลายลําเขาบอกครับว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อทุกคนมีความสุขมากที่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้หลังจากที่ไม่เคยได้เห็นเป็นเวลาหลายสิบปีครับครับก็เป็นเรื่องราวบรรยากาศของ ประเทศในช่วงเวลาที่ถูกกดทับมาเป็นเวลายาวนานนะครับ,รบและเมื่ออํานาจถูกคนล้มลงไปก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนรวมถึงความมัง่งคั่งที่ตระกูลการเมืองแล้วก็ผู้นำเนี่ยสะสมเอาไว้ก่อนที่จะถูกโค่นล้มไปนะครับ ข่าวต่อไปไปดูเรื่องราวระหว่างสหรัฐกับจีนครับที่ผ่านมาว่าจะมีการรายงานเรื่องราวของการแข่งขันหรือว่าภาวะการเผชิญหน้ากันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องราวของความร่วมมือนะครับที่ทั้งสองชาติลงนามกันในแบบรัฐต่อรัฐในวันศุกร์ขยายเวลาความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่ปี1979ออกไปอีก5ปีครับ ข้อตกลงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ว่าที่มีชื่อย่อว่า STA นั้นได้รับการลงนามครั้งแรกโดยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์และเติ้งเสี่ยวผิงที่เป็นผู้นําจีนในสมัยนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความร่วมมือกันในหลายด้านเช่นเรื่องการเกษตรพลังงานอาวกาศสุขภาพสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ธรณีรวมถึงการแลกเปลี่ยนนักวิชาการครับ การลงนามครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการแก้ไขเนื้อหาให้มีรายละเอียดที่รัดกุมและระมัดระวังมากขึ้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่ทางการของสหรัฐระบุว่ามีการแก้ไขโดยนําการร่วมงานด้านเทคโนโลยีที่เกิดใหม่หรือมีความสําคัญนั้นออกไปครับส่วนเจ้าที่อาบุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพิ่มเติมว่ามีการลดขอบเขตความร่วมมือลงแล้วก็มีแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดการตอบแทนซึ่งกันและกันเกิดความโปร่งใสและเปิดเผยในความร่วมมือครั้งนี้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับเหมาหนิงโคสกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการแลกเปลี่ยนและร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสองชาตินั้นจะเป็นผลประโยชน์ร่วมกันและชนะร่วมกันหรือที่ใช้คําว่าวินวินครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความร่วมมือในด้านดังกล่าวระหว่างรัฐบาลวอชิงตันและรัฐบาลปักกิ่งนั้นถูกตั้งคําถามในแง่ของความมั่นคงครับคุณรัตพลและมีข้อกังวลว่าเป็นจุดที่จีนใช้ประโยชน์ในการเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการทหาร ข้อตรง STA นั้นได้รับการต่อสัญญาคราวละ5ปีโดยประมาณครับแต่ว่าภายใต้กระแสวิจารณ์ด้านความมั่นคงจากสมาชิกสภาคอนเกรสในสหรัฐก็ทําให้ข้อตกลงนี้ค่อยๆได้รับการทยอยขยายเวลาคราวละ6เดือนครับนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วเป็นต้นมาในขณะที่มีการหาหรือแก้ไขเนื้อหาในระหว่างนั้นครับโดยการขยายเวลา5ปีในวันศุกร์นี้มีผลบังคับใช้ย้อนหลังไปถึงวันที่27สิสิงหาคมที่ผ่านมาอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงวอชิงตัน เมื่อเดือนมิถุนายนปี2023สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเอลิสเตฟานิกจากพรรคริพับลิกัน และสมาชิกสภาคองเกรสคนอื่นก็ส่งคำร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนไม่ให้ต่ออายุ S.T.A. นะครับด้วยเหตุผลเรื่องของความมั่นคงโดยยกตัวอย่างความกังวลน,นะครับที่เกิดขึ้นในโครงการวิจัยระหว่างตัวแทนของจีนและกระทรวงการเกษตรของสหรัฐที่เขากังวลว่าจีนนั้นอาจนําเทคโนโลยีการวิเคราะห์ภาพการจัดการชนลประธานด้วยดโดรนนั้นไปใช้ในด้านการทหาร นอกจากนั้นครับสมาชิกผู้ที่สภามาโครูบิโอจากพรรคเลพบบลิกันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กังวลต่อการต่ออายุ S.T.A. แล้วก็เคยเสนอกฎหมายเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในความร่วมมือครั้งนี้นะครับผมเอ่ยชื่อสองคนนี้ขึ้นมานะครับก็คือสสสเตฟานิกกับสวรูบิโอเนี่ยเพราะว่าหลังโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีปี2 0 2 4นะครับทรัมป์เสนอชื่อสเตฟานิกเป็นทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติส่วนรูบิโอนั้นได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างปรระะเทศนคับ กระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลวอชิงตันระบุว่าข้อตกลงชุดใหม่นี้มุ่งเน้นไปที่การวิจัยพื้นฐานในด้านสภาพอากาศสมุทรศาสตร์และธรณีวิทยาไม่เพียงเท่านั้นยังสนับสนุนหน่วยงานสหรัฐในงานค้นคว้าด้านการแจ้งเตือนสึนามิรวมถึงข้อมูลโรคไข้หวัดใหญ่และการตรวจคุณภาพอากาศการเกษตรและการจัดการศัตรูพืชครับ คณะทํางานหลายหน่วยงานที่นําโดยทำเนียบขาวรวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะเป็นผู้พิจารณาข้อเสนอความร่วมมือที่เข้ามาภายใต้กรอบนี้นะครับแล้วก็จะสามารถดําเนินโครงการต่อได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติและหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทําตามข้อตกลงที่มีร่วมกันก็จะมีกระบวนการคลี่คลายข้อขัดแยง้งรวมถึงบทบัญญัติด,ด้านการยกเลิกสัญญากรณีที่มีการกระทําที่ไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นนะครับ แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าข้อตกลงใหม่นี้จะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาและมีเครื่องมือป้องกันให้กับหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในการคุ้มครองความมั่นคงและปลอดภัยของนักวิจัย แต่ทั้งนี้ครับยังคงมีความกังวลด้านกฎหมายข้อมูลและความเป็นส่วนตัวจากทางฝั่งจีนอยู่นะครับที่ทําให้นักวิจัยสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงในการใช้งานข้อมูลในจีนหรือว่าส่งต่อข้อมูลนั้นออกมาจากจีนซึ่งกรอบ STA ชุดใหม่นี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความคุ้มครองนี้ก็เป็นเรื่องราวของความมั่นคงแล้วก็ข้อกังวลที่มีอยู่ครับครับถึงแม้ว่าจะมีหลายประเด็นที่ยังไม่ได้คลี่คลายอย่างสมบูรณ์แต่ดูเหมือนว่า move นี้เนี่ยก็คล้ยายๆกับสิ่งที่ ฝั่งของไบเดนเคยพูดมาตลอดหลายปีนะบอกว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่บริหารจัดการได้นะครับในฐานะคู่แข่งของสหรัฐนะครับเอาละรครับมาที่เรื่องราวในประเทศกันบ้างนะครับตลอดอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานะครับข่าวใหญ่เป็นข่าวอันยากรรมในอเมริกาพก็คือเรื่องของ c ีโของบริษัทเนเ t อร์เฮลส์แค r e นั้นถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่4ธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ ล่วงเลยมาถึงวันที่14แล้วนะครับมีการจับตัวผู้้องงสนะคนที่ตามข่าวเรื่องนี้มาก็คงจะทราบว่าผู้้องสงสัยนั้นถูกจับตัวประมาณ6วันนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุนะครับผู้้องสงสรายนี้ก็คือลุยจิแมนจิโอเี่นะครับความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างนี้ผู้ชมตำรวจบอกว่าชายผู้นี้วัย26เนี่ยเป็นผู้ต้องหา ที่ยิงสังหารซ e o ของบริษัทประกันสุขภาพ United Health Care คุณไบรอันทอมสันนะครับแต่ปรากฏว่าแมนจิโอนี่คนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าบริษัทดังกล่าวแต่ตำรวจว่าอาจจะต้องการที่จะทำร้ายผู้บริหารเนื่องจากว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทสำคัญในวงการประกันสุขภาพนั่นเองนะครับคุณโจเ e ฟเคนน n y หัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนสืบสวนของหน่วยง,งานตำรวจสหรัฐนิวยอร์ก หรือว่า NYPD กล่าววันพฤหัสบ,บดีว่าเจ้าที่พบหลักฐานที่ชี้ว่าแมนเจอร์นี่นั้นทราบล่วงหน้าว่ามีการประชุมของนักลงทุนของบริษัท United Healthcare ที่นิวยอร์กนะครับชื่อของบริษัทังกล่าวนั้นยังถูกบันทึกอยู่ที่ตัวของแมนเจอร์นี่อยู่ในสมุดบันทึกหรือว่าภาษาอังกฤษคือพบในโนตนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยแมนเจอร์นี่นั้นถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ นายตำรวจเคนนี่เนี่ยบอกว่าเราไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเขานั้นเป็นลูกค้าบริษัท UnitedHealthcare แต่เขาได้เอ่ยถึงบริษัทนี้ว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่อันดับ5ของสหรัฐซึ่งก็น่าจะเป็นบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาด้วยดังนั้นนั่นอาจจะพออธิบายได้ว่าเขาพุ่งเป้าไปที่บริษัทนี้นะครับ AP รายงานว่าที่จริงแล้วเนี่ยบริษัทยู i นเต็ดเฮลท์แครไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่อันดับ5ของสหรัฐ แต่เป็นผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดและก็ติดอยู่ใน1นใน20อันดับแรกของธุรกิจในอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดตามมูลค่าตลาดหรือว่า market capitalization นั่นเองนะครับในเวลานี้นะครับลุยจิแมนเจลนี้นั้นถูกคุมขังโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัวในรัฐเพนซิลเวเนียเขาถูกจับในรัฐดังกล่าวเมื่อวันจันทร์หลังจากที่มีผู้แจ้งตำรวจว่า พบเขากำลังนั่งอยู่ในร้านฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์ที่เมืองอัลทูนาห่างจากนิวยอร์กจุดเกิดเหตุนเนี่ยมาประมาณ370กิโลเมตรทางตะวันตกนะครับคุณโทมัสดิกกี้ซึ่งเป็นทนายของผู้น่างสงสัยรายรนี้เนี่ยกล่าวว่าแมนเจอร์นี่ต้องการจะบอกกับศาลว่าตนนั้นไม่ขอสรภาพผิดและดิกกี้ทนายเนี่ยบอกด้วยว่าเขายังไม่เห็นหลักฐานที่ผูกมัดลูกความรายนี้กับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนะครับแมนเจอนี้นั้นถูกจับกลุ่มตัว5วันหลังจากที่ถูกต้องสงสัยว่าสังหารคุณทอมสันวันที่7วันที่4ธันวาคมแล้วก็ถูกภาพของเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดด้านนอกของโรงแรมบนเกาะแมนฮัตตันนะครับตำรวจกล่าวว่ามือปืนรอยอยู่ด้านนอกของโรงแรมซึ่งบริษัทเยตัดเฮลส์แคร์จัดการประชุมนักลงทุนโดยผู้ก่อเหตุ ยิ่งจากด้านหลังของเหยื่อหลายคนคงจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับก่อนผู้ต้องหารายนี้เนจะหนีไปด้วยการขี่จักรยานเข้าสวนสาธารณะเซนทรัลพาร์คซึ่งเป็นสวนใหญ่ใจกลางเกาะแมนฮัตตันนะครับแมนเจลนี่นั้นยังได้ต่อสู้ทางกฎหมายด้วยเพื่อคัดค้านการที่เจ้าที่นิวยอร์กต้องการให้เขาถูกส่งตัวค่ามาจากเพนซิลเวเนียในรัฐที่เป็นสถานที่เกิดเหตุ โดยสารนัดฟังความคืบหน้า30ธันวาคมนี้น่นเป็นรายงานของ AP นะครับตำรวจกล่าวว่าพบปืนอยู่ที่ตัวของแมนเจอร์นี่ในตอนที่เขาควบคุมตัวแมนเจอร์นี่โดยเป็นส่วนประกอบของปืนเนี่ยเป็นปเป็นปืนที่ประกอบขึ้นเองหรือที่เรียกว่าโกสกันคุณย้หยุทธโกสกันเนี่ยก็คือปืนที่ไม่มีซีเรียลนัมเบอร์ที่ระบุที่มาที่ไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวปืนเนี่ย มีส่วนประกอบที่ตรงกับตัวส่วนประกอบของกระสุนที่พบที่ที่เกิดเหตุที่ทอมสันถูกยิงเสียชีวิตในตอนนั้นนะครับเขาถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตแล้วก็แสดงบัตรประจำตัวปลอมต่อตำรวจด,ด้วยนะครับแมนเจอนี่วัย26ปีมีพื้นฐานชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสเขาเรียนมหาวิทยาลัยระดับไ y l e a g u กหรือว่าอยู่ที่ University of Pennsylvania นะครับแล้วก็มาจากครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ในรัฐแมริแลนด โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับครอบครัวแมนเจอร์นี่นีเ่เขาเคยเขียนลงโซเชียลมีเดียถึงการปวดหลังเรื้อรังของเขาก่อนการผ่าตัดกระดูกสันหลังเมื่อปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็โพสต์ว่าการผ่าตัดประสบความสําเร็จสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยพิจารณาถึงการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบเดียวกับตัวเองด้วยนะครับตำรวจกราวมนพูดว่ากำลังตรวจสอบข้อความที่แมนเจอนี่ เขียนถึงปัญหาสุขภาพและความรู้สึกไม่พอใจของเขาต่อภาคธุรกิจอเมริกันแล้วก็ระบบดูแลสุขภาพของประเทศนะครับเขียนนี่หัวหน้าเจ้าหน้าที่สอบสวนของ NYPD กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ NBC ว่าครอบครัวแมนเจอร์นี้นั้นแจ้งกับตำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนในอานฟานซิสโกว่าไม่สามารถติดต่อหาตัวลุยจิแมนเจอร์นี่ได้ก็คือ เรื่องราวเนี่ยก็คือเดือนกว่าแล้วที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อหรือว่าติดตามว่าเขาอยู่ที่ใดได้นะครับครับแล้วก็เป็นครึ่งแรกของรายการข่าวสดสายอ่าสุดสัปดาห์กับ VOA นะครับใครอยากมาดูรูปน้องหมีจุนจุนนะครับรีบเข้ามานะครับเพราะว่าท้ายรายการนั้นอยากให้รู้ว่าน้องนี้น่ารักแค่ไหนและจะถามได้ว่าเห็นน้องแล้วคิดถึงหมีตัวไหนที่เคยเห็นในกระตูนะครับเอาละครับตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมากับข่าวสารเพิ่มเติมครับ ครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ประเทศไทยอ๋อวันเสาร์<า>ที่ประเทศไทยแตยงเป็นวันศุกร์ที่สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นดัชนีแล้วก็ตลาดหุ้นต่างๆนั้นยังคงมีการซื้อขายกันนะครับโดยดัชนีสําคัญสคัญที่ตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กนั้น มีอยู่ทั้งในแดนบวกแล้วก็แดนลบนะครับมาฟังแดนลบกันก่อนดาวโจนส s ติดลบ86.06จุดมาอยู่ที่43,828.06 S&P ถ้าไม่เปลี่ยนนะลบ0.16จุดมาอยู่ที่6 0ก51.09 NASDAQ บวกฮะบวก23.88ปิดที่19,926.72ราคาทองคำนะครับลดลง1.67%นะครับ อยู่ที่2,664ดอลลาร์ 2, 4, กับอีก20เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น1ดอลลาร์แลกได้34บาทกับอีก15สตสตางค์นะครับอละละพูดถึงข่าวธุรกิจแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยหลายคนเนี่ยก็คงจะคิดถึงเงินโบนัสกัน<ม>ใช่ไหมครั<ม>คุณเยี่ยมยุทธบอกว่ามีศิลปินดังคนหนึ่งเนะฮะเรียกว่าแจกโบนัสช่ำเลยใช่ไหม ช้ำเลยครับแค่ได้ยินก็คงใจฉาเลยนะครับผมนาทีนี้ซึลเป็นคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับเทเลอร์สวิฟที่เป็นนักร้องดังจากสหรัฐที่ตอนนี้ก็เพิ่งมีข่าวว่าตบรางวัลให้กับทีมงานคอนเสิร์ตเอร์สทัวรรอบโลกของเธอนะครับตั้งแต่นักดนตรีคณะแดนเซอร์ไปจนถึงพนักงานขับรถเลยนะครับเป็นเงินรวมถึง197ล้านดอลลาร์หรือว่าเกือบ6,700ล้านบาทครับครับ สื่อพีโพนครับเป็นผู้เปิดประเด็นเรื่องนี้ครับรผลรัตผลเป็นการยืนยันตัวเลขดังกล่าวนะครับแล้วต่อมาสื่อสหรัฐรายอื่นเช่น USA Today หรือว่า y ahoo entertainment เนี่ยก็รายงานเรื่องนี้ในเวลาต่อมาครับข่าวคราวโบนัสครั้งนี้นี่มีขึ้นหลังจากการเดินสายรอบโลกของคอนเสิร์ตในชื่อ e r a ั t o u อที่เริ่มต้นในรัฐแอริโซนาเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับ,รบสิ้นสุดลงด้วยการแสดงสุดท้ายที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ พีโพระบุว่ายอดเงินดังกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าจ่ายตู้มเดียวนะครับคือเป็นการารวบรวมจํานวนที่ส w i f t เนี่ยทยอยแจกให้กับทีมงานนะครับตั้งแต่คนขับรถช่างดูแลอุปกรณ์ดนตรีช่างแต่งหน้าแล้วก็แดนเซอร์ที่ทยอยทยอยแจกมาในงานคอนเสิร์ตเดินสายที่ผ่านมาครับเอรัสทัวก็ถือเป็นซีรีส์การแสดงบทเพลงที่ประสบความสําเร็จของสวิฟนะครับโดยสื่อในนิวยอร์กไทม์เปิดเผยว่าสวิฟ t นั้น โกยเงินค่าตั๋วมากกว่า2 0 0 0ล้านดอลลาร์ครับโดยบริษัทโปรดักชันของนักร้องดัง Taylor Swift t o u r i n g ก็ออกมารายงานยอดนี้เช่นกันครับแล้วก็บอกว่ายอดเนี้ถือว่าสูงกว่ายอดสูงสุดของทัวร์คอนเสิร์ตอื่นที่เคยมีมาถึง2เท่าเลยนะครับแล้วก็มีผู้เข้าชมคอนเสิร์ตของเธอเนี่ยทั่วโลกมากกว่า10ล้านคน ไม่เพียงเท่านั้นครับการเดินสายของเธอก็ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยครับแล้วก็ทำเงินถึง128ล้านดอลลาร์ทั่วโลกขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่ทำรายได้บนบ็อกซ์ออฟฟิศช่วงสุดสัปดาห์แรกสูงสุดในประวัติศาสตร์ด้วยครับหลังออกฉายในปี2023และในปี2024ที่เพิ่งมีการประกาศเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับ เธอขึ้นครองตำแหน่งอันดับหนึ่งศิลปินยอดนิยมของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลง Spotify ติดต่อกันเป็นปีที่2ครับหลังเพลงของเธอนั้นถูกเล่นผ่านแพลตฟอร์มนี้กว่า26,600ล้านครั้งก็เรียกว่า2ปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นปีของความสำเร็จเป็นปีทองนะครับแ<อ>จกอะไร,รก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็แจกด้วยใช่ก็เงินนี่ก็มหาศาลนะครับ,รบเรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลยทีเดียวแหละนะแล้วยอดของการ จากโบนัสก็เกือบ200ล้านดอลลาร์นะคุณผู้ชมเอาละรครับส่งท้ายวันนี้ตามสัญญาเราจะมาให้ดูความน่ารักของสัตว์โลกนะฮะตามธีมของวิ a ไทยนะครับหลายสัปดาห์เนี่ยเราจะเอาเรื่องราวของสัตว์คัดเฉพาะเลยมานําเสนอแล้วก็อดไม่ได้จริงๆนะฮะหลังจากที่หมูเด้งในเป็นกระแสโซเชียลของโลกวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเจ้ามีน้อยที่ชื่อจุนจุนที่สวนสัตว์ในเซี่ยงไฮ้กันนะครับ มีน้อยจุนจุนวัยแค่11เดือนเท่านั้นนะฮะได้กลายเป็นจุดสนใจใหญ่ของผู้คนที่เดินทางมาที่สวนสัตว์ที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะครับจุนจุนนะครับซึ่งเป็นลูกหมีเพศช,ชายนั้นชอบเล่นน้ําในชามนะแล้วก็ชอบเล่นกับร้อยยางอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะฮะมีตัวนี้สูงประมาณ1เมตรแต่ว่าหนักเอาการคือ70กิโลกรัมนะครับถ้าดูขุนของน้องแล้วก็คงไม่แปลกใจนะ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนไปทางไหนนะก็สามารถที่จะเรียกความสนใจจากแฟนๆได้ทั้งนั้นเลยนะฮะหลายคนบอกว่าจุนๆนั้นเหมือนลูกสุนัขแสนโซนหรือไม่ก็เหมือนลูกแมวขนปุกปุ๋ยนะครับผมเนี่ยนึกถึงน้องหมีเนยนะที่เป็นคนไทยรู้จักนะฮะแล้วก็ใครที่คิดว่าดูภาพจุนๆแล้วเหมือนหมีตัวไหนนะครับในสิ่งที่คุณเคยเห็นในการตูนนะครับ ก็ทักทายมาได้ทางช่องคอมเมนต์ของเรานะครับผมที่กลับคิดถึงหมีเท็ดดี้แบร์นะครับสภาพแบบรุงเวอร์ชั่นรุงรังนิดหน่อยใช่หลายคนก็บอกแล้วมองถึงมีหนังเรื่องเท็ดเนอะอแล้วหมีตัวนี้ก็เหมือนเจ้าเท็ดด้วยเหมือนกันนะปกติช่วงนี้ของปีอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วคืออากาศมันจะหนาวเย็นนะแล้วเซี่ยงไฮ้นี่ก็หนาวด้วยก็เลยทําให้ตามปกติเนี่ยคนจะมาเที่ยวสวนสัตว์จํานวนน้อยลงขงุนยมยุทธ แต่นะพอมีเจ้าจุนๆแล้วเนี่ยคนก็แห่กันมาดูนะครับแล้วก็จุนๆเนี่ยมีกําหนดโชว์ตัวไม่ใช่ทุกวันนะคือทุกๆ2วันนะครับคุณลินนะหนึ่งในผู้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์ดังกล่าวก็บอกว่าการเคลื่อนไหวแบบเด็กๆของเจ้าจุนนเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกมากน่ารักมากน่ารักจนไม่รู้จะน่ารักไปกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะครับลูกหมีตัวนี้นั้นเกิดที่สวนสัตว์แห่งนี้แล้วก็เป็นลูกตัวแรกของพ่อแม่ของมันนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ยังได้รับการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดจากเจ้าที่สวนสัตว์ในฐานะตัวเฮียของบ้านเลยทีเดียวนะครับอาหารโปรดของเจ้าจุนจูนก็คือเนื้อวัวแอปเปิลแล้วก็น้ำผึ้งมันยังชอบเล่นวิ่งไล่คนอื่นแล้วก็ให้คนอื่นวิ่งไล่มันนะครับความดังของมีตัวนี้ได้แพร่ไปสู่ Social Media โซเชียลมีเดียโดยชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์น,นะฮะ ถึงความเหมือนของเจ้าจุนจุนเนี่ยบางคนบอกว่าเหมือนหมีดัฟฟี่ของค่ายดิสนีย์ผมก็ไปเปิดดูมาหน้าตาเป็นไงก็คล้ายจริงๆนะครับคุณอย่างจุนจี้พี่เลี้ยงของจุนจุนเนี่ยบอกว่าใครๆก็ชอบลูกหมีที่ร่าเริงและเต็มไปด้วยชีวิตชีวานะครับสามารถใช้เวลาทั้งวันเลยนะที่จุนจุนเนี่ยจะออกมาเล่นในพื้นที่โดยน้องเนี่ยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วคนก็สนอกสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผู้เลี้ยงผู้นี้บอกว่าจุนจุนช่างเล่น และเขารู้สึกทึ่งกับความที่ผู้คนนั้นหลางไหลเข้ามาดูเจ้าลูกหมีตัวนี้โดยอย่างนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าจุนจุนนั้นได้กลายเป็นดาราบนโลกโซเชียลมีเดียไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือดูจากวิดีโอตอนที่น้องเป็นเด็กนี่เรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นเซเล็บนะครับดูเหมือนรู้มุมกล้องวิ่งตามแต่ไม่มองกล้องตั้งแต่ตัวเล็ก,ลกๆเลยนะตั้งแต่ขนยังไม่ออกสีน้ำตาลขนาดนี้ยังขนเทาๆอยู่เลยนะครับเออนึกถึงหมี Forever Friend ด้วยมีความคล้ายเหมือนกันมีเขามีรุ่นขนสีน้ำตาลแล้วก็คนสีเทานะฮะเอาละครับ <c oughs> ก็นำเสนอเรื่องราวของสัตว์ปิดท้ายรายการสุดสัปดาห์วันนี้นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อหาที่เรานำมาเสนอนะครับ <c oughs> ผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริชายาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับ และที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาทไทยรายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa h a i .com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวัน